อาทิตย์จองสี่แสนแปดกว่ากว่า จะขอบรรณาถึงโดราใหญ่ อยู่เมืองคอนร้อนรุมกระเทนคุมใจ จำไป จำไปอาสาโดพยามัน จะต่อสู้กับนาคควักลวดลายจะฆ่านาคให้ตายได้ตาวัน จะได้เมียจักทีก็อยู่มานานได้กับลูกสาวมานสำราญใจ เล่นโดราแถวนี้ ก็ไม่เคยรับ ไม่เคยรับก็คุกกับเดินทางสร้างแนวไม่ใช่ชุดโดราก้าวทันใดกูจะไปพาราเนี่ยประจิมวน ตั้งเจ้านี้เท่าแชก็ไม่ต้องห่วงไปรักษารัตดวงคือเหตุผล ดักษาง่ายใบมงจะไม่โกงสักคนนี่คือเหตุผลของโดรา พอแกแม่เต้านาทีกว้าวเล่กะคนใกล้คนละแขลากอนนะ นะคนแก่กะลากอนนะนะคนละเต้าคนแก่กะลากอนนะ ยกนาฬิกาเล่ลงออดร่องโมงกว่าจะรำทาโนราบูชาครู เอ้ยบูชาครู โอ้แล้วว่าโอ้โอ้ เหนื่อยไว้ได้สักบาทพอทีเอ้ย
ดูดูดูนะ
ดูร่าเลย
เออ มันไม่ใจเรือพระ
อ๋อ ไม่ใช่เรือพระนี่ดูร่า
เอ็นเอ็นเอ็นหยดเหลี่ยมเมื่อเนี่ย
ไอ้นี่มันเสิร์ช ไม่ใช่ยอดเรือพระ
เออปอจี เราเราจบกับตูรา
อ๋อชอบดูร่า
จากปีเร็วโปรับมาที่แก
มาเล่นนานเลย
ฮะ
มาเล่นนานเลย
โอ้มาคุดลุ่มยาง
อ๋อ ปีนปีนปีนหมดที่กันแล้ว
ปีปีนี้เจ้งว่าโปยรับเรา
รับมาทำไร
มาขึ้นเนียง
อ๋อ อยู่ไหนของมึงนี่ ฮะ อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เจ้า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 ตาเรือนี่
อ๋อ
เราเราจบกับตัวรา
อ๋อจบ
ไอ้นี่ นี่นี่นี่ไปไหนนี่
ก็ว่าเนี่ยว่า เดินทางไปก้าพญานาคที่นครปฐมวนนู้
เห็นแต่จุดโดราก็
เออ จะกล้ากับจุดโดรานี่นะก็จุดโดรานี่มันจักจิต
เออปกติ ในลองลองลองลำลองลำมาเราเลยอีกที
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเราไอ้ป้านาไม่กินหัวเรา
อืม ป้านาไม่กินหัว มาเล่หัว
ไม่เรามาให้หัวแล่นี่
อ๋อ
ก็ก็ก็เบียร์อียิปอี
โอ้นาน ไม่ได้เบิกขาราตี
เจ๊จิ๊บเจ้
เจ๊จิ๊บ มาแต่น้อยนี่
ฮะ
มาแต่น้อย
เออกินกินมาแล้ว
กินมาแล้ว ก็ตามมาแต่น้อยกินมาแล้วกินได้เลย
ฮะ
กินได้เลย
เออมาแต่บ้านเนี่ย
อืม บันปลือลาวนี่ก้าวเกียร์ต้อยลังบันปลือลาว
ย้อนดูแลนี่ปกติ ในในลอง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 รำเราเลยอีกที
รำได้เหมือนกันนะ แต่ไม้โลโก้ดิ มันหน้าไม้โลโก้มึง มึงรับเป็นไม้บตูรา
ฮะ
รับเป็นไม้บตูรา
รับเป็นโยนมาเลย
อ๋อ ใจลูกแตงเดี๋ยวโยนกันเนอะ รับบทคือโดราว่าปลือไกว่างานนี่
อ๋อ โดราว่าปลือไกว่างาน
เออ
ได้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 
เราไม่เล่ตาจ้องตานะ
เออ
อย่าเออเลยกับกู งอว่าครูเอ้ยนะครูสอน เออว่าครูเอ้ยนะครูสอน ซาเดืองคนเลยมาต้องอา
โดราว่าปลือ แล้วก็ไงว่างัน
อ๋อไม่ใจไม่ใจ เดี๋ยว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  ให้หวาตามแต่โดราหวา
อ๋อให้ว่าตามแต่โดราว่า
เออ
ได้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 
จะไหว้ครูสอนหนังสือ เอาไว้ครูสอนหนังสือ หารือครูสอนเลยมาโด รา
โดราว่าเปื่อยว่างันว่าตามเทโดราว่า
อ๋อ วันนี้ว่ามึงหนังเจ้ยเจ้ยว่านะ
นั่งนั่งเจ้ยเจ้ย
เออหนังเจ้ยเจ้ย
ได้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 
ครูสอนแล้วเออไงผูกปา ครูเออสอนแล้วไงผูกปา สอนข้าไงส่งคำเลย
ไอ้นางเจ้ยเจ้ยแล้วไม่ต้องทำไร
เอ้ย ได้แตกเลือดพอที่ พอประคนกล้าดุนแล้วลำบาก อืม ว่างได้จักบาทจักตางที่ละปินเรา ปอบกระโบมงมั่งโบบามั่งโบดกาดหุ้นมั่ง นี่เราไปนครไปจิมวน <coughs> เฮ้ยไม่รู้อีกาก็ได้ไม้หนักหนักเน็ตเน็ตแค่นี้ นู่นก็ลาวมาลุยจะหมด โอ้บัวมาแลดูรา อ๋อ มากันจังกูเจีย
โดราโดรา
อ่าไปไหนลูกบ่าว
ตามพอเราเลย จาตุบาทพอเรา
เอา
เห็นพอเรามาปานี้มั่งไหมโดรา
ไม่เห็นเจอเปลือปอจู
เจออายนู่นุย
อ๋อ ก็เหยียกอายกับปอกับแม่ ฮะปอแม่เป็นที่เคารพนับถือต้องเคารพบูชาเป็นผู้มีพระคุณ เดี๋ยวเรียกอายเรียกอีมบาป ปักตำเต้าปอกูหรอกเอา
ไอ้แมว ไอ้แมว กูอยากกินโดรา
อย่ามัวนะ
แมว รบบาน แมว รบบานกูขี้คาดโดรา
หัวไรมาโดรานี่ไม่ครบอืม โลกาโดราใจหมูจังเนี่ยถูกครบคน หืม
บ่าวรบบาน
อ๋อ
บ่าวรบบานกูขี้คาดโดรา
ดูแลตัวร่างเจ็ดปอมกางเกงก็ไม่นุ่งแต่ยืนย่ำเคยเปลี่ยน เนี่ยเต่าแต่เกิด เกิดจริง เกิดไม่กาดบงไม่กาดว่าหนูแลโลกยานเป็นยานมันใกล้หู
กูจัดใจโดรานี้ ป้ากูไปจัดโดรานี้ดิ
อ๋อ ไปจัดเอาเองรอง ก้ามาจัดแต่กูเกี่ยวแต่ที่เบลอๆกู
จัด ไอ้บ่าว
ไรอ่ะ
เฮ้กูเอาลูกโป่ง
อย่าอ้วนนะ ว่าแล้วว่าอยู่บ้านอยู่บ้านอย่ามา
เฮ้กูเอาลูกโป่ง
มันนี่ตูใจอ่ะ
ไม่ตูนี่ อ้าวรบบ้าน รบบ้านหมดใจร้อนก็ใกล้กูแล้ว
อืม ไม่โตหมดกันร้อนกันตายเลยนะ จัดร้อยดูที อ๋อนู่มาลาวไอ้ตัวนู่มาลาว
มา มารังดังหน้าเราเลยไม่เห็นเว้ย อุบลม
อืมรูปล้อมนะนุกก็ว่าปลาลังก็แลไม่เห็น
อย่าอุบป่าเออ น้องอีโต๊กนำกลาง
อืม น้องไอ้โต๊กนำกลางอย่าผมมันไปกลางอยู่เก้าห้าใจ เออ
เอ้ยบ่าว กุยกินลูกโป่ง
กินไม่ได้ลูกโป่ง
กุยกินนี่ บ่าวรบบ้ากูขี้กาโตรา
กูไม่ใจมึงไหม
อุบรม อุบรมไม่อุบกูยิง
อ่าเนี่ย มันยิงรอมเลยตัวกูดิ
ไม่อุบกูยิง
อ่าอ่าอ่าไปตะลุกไปไปไปอันตรายแล้วป่ะนี้
เบอร์จริงปกติกันแล้ว มารบบาน เออหมดการย้อนก็ใกล้กูนี่
จากเบื่อจริงกว่าแล้วอย่ามาอย่ามา
ไอ้มากูกินเดียวละ
มึงไก่กินทิ้งเดียวเบียร์ไหม
โอ้ล่ะนี่เบอร์จริง
แล้วซอยแล้วไปลงไปตามพอดูไป
ไม่ไปนี่ ไม่ได้จัดตัวได้นี่กูไม่ไปป่ะ
ไอ้ตัวเฮียดันดอนจังหูปล่อยลงมาที ฮะไอ้เพื่อนโอมไอ้จัดคนนู้นจัดคนนี้ปล่อยลงมาที
มึงอย่าปล่อยกูไปนะ
อืมใจลาวะ
ตัวได้จัดกูเลย
อืม
บ้ารบบาน รบบาน
ไอ้นู้นก็กวนจริงเว้ย ไปลูกไปป่าน้องรบบ้านไปไปไป
ปักตำเต้าน้องกูหรอก
เอาลูกเอา
อย่าเลี้ยวไปแล้วกันนั้นปอปอเราบอกกันนะว่าก็มาเก็บกากไว้ แม่ไม่แต่นอนกับก้อยกลางคืนนอนกอดยวกแล้ว อันโบกลางบ้านไปนอนเบื่อนไล่คืนแล้ว
โบกลางบ้านยิ่งเงยใจ
ใจเป้ให้แกเอาไป
โอ้ กาเต่าดอยไอ้กาควาย
แปดปันเรือโอ้
ใจบ้านสู้เปิดจักรีเห็นเปลืองไฟจัง
มาดูไอ้ตายโอ่งดูไอ้ตัวลังดู
ไปจุดไฟเล่นใกล้กองมันลามมากินทวนปามเขาโอ้ มันก็มาเอากากไว้ อันก็เอาเป็ดปันกำนั่นแรงเรือเบิ้นจ้องแล้วโอ้ ร้อยเว้ย
ลอยไปก่อนนะดูร้านนี้กันแล้วอย่าไปบ้านเรานะ อ่าเลือดไปนี่กลับมาเห็นพอเรายิงตุ่มได้แล้ว
โอ้ จาดเวนกลั้นตรงแต่ว่า อืมเวทหน้ากลั้น